สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นยังไงกันบ้าง สองไม้เท้าเลยนะเดี๋ยวเพลอเข้ามาอีกแล้ว ในช่วงนี้เนี่ยคือเวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยคือประเด็นก็คือว่า เราอาจจะเป็นคนที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนที่เรารักก็ได้นะ เป็นคนที่เรา ใครพูดอะไรมากูเชื่อหมดอะไรเงี้ย ดูเหมือนเป็นคนที่แบบ เชื่อฟังคำสั่งก็ดีนะ <laughs> แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะก็ได้ไพ่สามดาบมาด้วยในช่วงนี้นะแปลว่าอะไรบางครั้งเนี่ย เวลาที่ เราใช้ชีวิตบน เขาเรียกอะไรอะภายใต้อิทธิพลของใครของคนอื่นน่ะคุณมันจะทำให้คุณไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักมันก็เหมือนกับว่า เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งนะคะสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันคือความห่วงหาอาทรความเข้าอกเข้าใจกันความเห็นอกเห็นใจกัน นะคะแบบนั้นมันถึงได้ความสัมพันธ์มันถึงจะไปได้แต่เนี่ยลักษณะไพ่คือแบบ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบรัก อีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนะคุณรักเขามาก พอรักเขามากเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณยอมที่จะเชื่อฟังยอมที่จะคือให้เขาทำอะไรได้ตามใจตัวเองอะนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วสุดท้ายก็นี่แหละ คือคุณต้องเข้าใจนะมัน position ตรงที่คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปนะคะเราก็จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ สูญเสียความนับถือในตัวเองนะคะ สูญเสียแบบ ศักดิ์ศรีของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคุณจะเสียหมดเลยนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะเสียคนคนนี้ไปจากชีวิตคุณด้วยคือมันกับว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องเลือกว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ต่อไปหรือเปล่า นะคะชีวิตที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยเลือกอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แล้วก็มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจอะ ถูกข่มเหงรังแกอยู่ตลอดเวลาใช่งี้ดีกว่านะคือ The Emperor มันก็มีข้อดีข้อเสียนะคุณคือข้อดีเขาก็มีเขาอาจจะเป็นพวกที่แบบ แบบชอบวางอำนาจชอบออกคำสั่งก็จริงแต่บางทีเขาก็ในแง่ที่ว่าแบบ คอยที่จะ protect เราอะไรปกป้องคุ้มครองเราได้อะไรประมาณนั้นนะ นะคะก็มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะแต่ว่าเนี่ยข้อเสียค่อนข้างเยอะนะมันให้ความรู้สึกคุณระทมทุกข์มากเกินไป นะคะคุณเสียใจมากเกินไปวันๆแม่งนั่งร้องไห้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนกับความรักมันไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้หรือท้ายที่สุดแล้วคือคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะพยายามดีแค่ไหนนะ คือ มันก็ไม่มีความสุขอะ บางทีคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแนวความคิดนะ ไพ่นี่บอกแบบไพ่รักใหม่มีมาหมดเลยอะคุณนะคุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่เขาเข้าใจคุณนะ เขารู้ว่าคุณไม่มีความสุข เหมือนกับเสนอตัวเองอ่ะเสนอตัวเองว่าเขาเป็นทางเลือกใหม่ นะคะ ทางเลือกใหม่ๆที่จะทำให้คุณแบบ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้มีความสุขมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วแล้วเป็นเคสนี้นะ เข้าเคสนี้เลยอ่ะถูกข่มขู่คุกคามอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยต้องตามใจตลอดอะไรเงี้ย นะคะรวมไปถึงเนี่ยนี่มาจากมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ อย่าอยู่ค่ะ <laughs> run away นะ ไปซะเถอะนะคะลักษณะไพ่คือยังมีคนอื่นๆที่เขารักคุณเขาแคร์คุณเขาให้ความสำคัญกับคุณเขาให้เกียรติคุณรอคุณอยู่นะ นะคะคือเอาเลยอ่ะคือถ้าเคสนี้คือไปเถอะ ไปมีคนที่ดีกว่านี้นะคะคนที่เขาจะสามารถที่จะแบบ เขารักเราได้มากกว่า นะ เปิดเขาเรียกเปิดใจอ่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะที่สำคัญนะ คือมันจะไม่เกิดขึ้นนะอย่างที่บอกมันได้สองไม้เท้าไงแปลว่าคุณยังไม่ตัดสินใจนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ จะอยู่หรือจะไป นะคะ ไปเถอะนะนะก็ถ้ามันจะขนาดนี้แล้วนะ คือไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะมีชีวิตที่อมทุกข์ คุณก็อยู่กับ จมอยู่กับน้ำตาจมอยู่ความเสียใจอ่ะ ชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่เปลี่ยนนะ ชีวิตเราจะไม่เปลี่ยนยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนแปลงมันด้วยตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถก็ชี้นำนะ อย่าทนอยู่เลยนะคะชีวิตของเรามันสั้นค่ะคุณขานะคะ เดี๋ยวก็ตายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่านะอย่าไปอยู่ อย่าไปแบบคอยตกอยู่ใต้เขาเรียกเป็นเบี้ยล่างชาวบ้านเขาไม่โอเคหรอกนะคะต่อให้คุณ เขาเรียกไงอะต่อให้คุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ คือมันเป็นความรักที่ไม่สมดุลไงคืออีกฝั่งนึงรักคนนึงอีกฝั่งนึงมากมากจนเกินไปอ่ะ นั่นแหละมันก็จะไม่มีความสุขนะคะ อ่ะทีนี้ ยุไงยุอีกแล้วยุให้เลิก <laughs> ยุให้เลิกยุเก่งมากนะ คืออยากให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะเพราะลักษณะคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนี่คือคุณไม่ต้องพยายามหรอกเพราะคุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณพยายามมันไม่สำเร็จอะ จำเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเลิกหรือไม่เลิกเรื่องของเราแหละเรื่องของคุณนั่นแหละนะคะแต่ว่าให้คุณคิดซะว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะคะแล้วสิ่งที่คุณพยายามทำมันสำเร็จไหม ถ้ามันไม่สำเร็จมันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมคะมันไม่ใช่แสดงว่าคือไม่ว่าคุณจะพยายามยังไงให้ตายมันก็ไม่ได้หรอก คุณก็จะต้องเสียใจอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันต้องเป็นจุดถึงจุดที่คุณจะต้องรู้จักที่จะรักตัวเองเคารพตัวเองนะ แล้วถึงจุดที่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ Queen of Swords เป็นไพ่เตือนสติ นะคะ เตือนสติ อี Queen เนี่ย Queen ถ้วยเนี่ยคือแบบหมายเลข E ใช่ไหม Queen ถือถ้วยเนี่ยมันมีข้อเสียใหญ่ๆเลยนะเป็นพวกใจอ่อนนะเนี่ย ใจอ่อนจะบอกใจง่ายก็ได้นะสำหรับคนนะใจอ่อนเกินไปนะคะบางทีด้วยความรักมันบังตานะไพ่ทั้งสองใบนี่เป็นไพ่ที่รักเดียวใจเดียวทั้งคู่แต่สิ่งที่ต่างกันชัดเจนนะอีนี่ใช้อารมณ์อีนี่ใช้เหตุผล ลึกๆแล้วเป็นคนที่สมมตินะคนที่มีปัญหากับแฟนแล้วไม่เลิกกันเหตุผลเดียวคือรักเขา ทุกคนค่ะเป็นงั้นจริงๆนะที่ไม่เลิกกับเขาเนี่ยรักเขาต่อให้เขาทำร้ายจิตใจตัวเองเนี่ยก็ยังรักเขาอยู่ดีเนี่ยนี่คือคุณภาพของควีนถือถ้วยเลยมึงไม่ใช่เหตุผลไงคะแค่เดียวความรู้สึกตัวเองต่อให้เขาก็ยังทนให้เขาทรมานตัวเองนึกออกไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยควีนเนี่ยตอนเนี้ยรู้แล้วมันต้องถือดาบแล้วนะมันต้องใช้สติแล้วนะ ต้องใช้สติแล้วต้องคิดต้องรู้จักคิดค่ะต้องรู้จักรวบรวมเหตุผลทุกสิ่งอย่างต้องรู้จักแบบ flashback อะย้อนอดีตไปเลยที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นชีวิตตัวเองนะคะเวลาที่คุณเราทมทุกข์อี5เนี่ยโอ้โหนี่ไพ่ของความเสียใจนะอีก3ดาบ5ถ้วยเนี่ยนะ โคตรเสียใจเลยเนี่ยผิดหวังสุดๆอ่ะคือคุณได้ไพ่ที่ผิดหวังสุดๆในสำรับแบบ2ใบติดกันเลยอ่ะนั่นแปลว่าอะไรชีวิตแม่งไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วแหละ นะคะเพราะฉะนั้นถึงจุดที่คุณจะต้องเรียกสติตัวเองกลับขึ้นมาแล้ว นะคะมองทุกอย่างบนโลกของความเป็นจริงค่ะมึงอย่าอยู่แต่จินตนาการค่ะมึงอย่าคิดเองค่ะมึงอย่าใช้ความรู้สึกค่ะใช้เหตุผล นะคะใช้เหตุผลและใช้สติ เตือนตัวเองเอาไว้นะคะถ้าคุณไม่มีสติย้ำคิดย้ำคำย้ำเตือนกับตัวเองนะคุณก็จะเป็นคนที่เสียใจมากที่สุด คุณมองไม่เห็นความรู้สึกดีๆที่คนอื่นเขาให้คุณนะเพราะว่าเนี่ยมัวแต่แบบนี้แหละนะ เนี่ยนะเรื่องของความรักเอาเป็นว่านะถ้าลักษณะนี้เมื่อคุณได้สติเมื่อไหร่นะเมื่อคุณได้สติแล้วนะคะ คุณรู้ตัวเองแล้วนะคะคุณจะมีชีวิตที่ดี ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย1ถ้วย4ไม้เท้า1คือคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิม ไอ้สิ่งที่คุณอยากจะได้ นึกออกไหมคะเพราะนั้นต้องใช้สตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอาดีๆนะไพ่ก็ไม่ถึงขนาดบอกว่าถ้าจะเลิกหรือไม่เลิกมันก็มีประเด็นนะเลิกก็ได้จริงๆแล้วนี่ก็คือเลิกนะ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือเลิกนะ เป็นไพ่ที่แบบว่าตัดใจอ่ะ คือควีนถือดาบเนี่ยต่อให้เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบเข้มแข็งก็จริงนะแต่ว่าเข้มแข็งบนน้ำตานะเนี่ย จะบอกให้นะคะต้องตัดใจนะคะ อะไรที่แบบทำได้ยากมากสำหรับ ความรักนะคะ เมื่อคุณเลือกที่จะเดินเลือกที่จะเข้มแข็งนะคะมันไม่ได้มาพร้อมกับความสวยงามหรือความสุขไม่ใช่แต่มันมาพร้อมกับความเสียใจความสูญเสียนะคะไพ่ตัวนี้นะ มาพร้อมความเสียใจความสูญเสียการที่เราต้องยอมรับความจริงอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากจะรับมันอะ นึกออกไหมมันเป็นเรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเป็นเรื่องที่ต้องตัดใจและต้องเด็ดขาด นะคะนี่ไพ่ที่บอกเลยต้องตัดใจแล้วต้องเด็ดขาดเลิกคือเลิก จะไม่มีการวอลแวร์จะไม่มีการกลับมาอีกแล้วนะก็ตัดคือตัดทิ้งนะ ต้องตัดแค่ขาดจริงๆนะคะ แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะคะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะอย่างที่บอกเนี่ยไพ่2ใบนี่บอกเนี่ยโคตรเสียใจเนี่ยไพ่ที่โคตรเสียใจเลย นะคะสุดๆแล้วอ่ะสุดๆของชีวิตแล้วอ่ะนะคะเนี่ย ตัดก็คือตัด นะคะตัดมันออกไปค่ะคุณขาตัดมันทิ้งค่ะจะเก็บไว้เพื่อ ไม่ต้องเก็บค่ะนะคะ ไปตายเอาดาบหน้าบางคนกลัวไงบางคนก็กลัวเกินไปคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะบางทีสิ่งดีๆมันอาจจะดีขึ้นกว่าที่คุณคิดก็ได้นึกออกไหมคะคืออย่าไป ยึดติดอะไรให้มันมากนักนะแล้วเหมือนอย่างที่บอกไงชีวิตคนเรามันสั้นนะเดี๋ยวก็ตายแล้วเพราะนั้นคือเอาว่าในช่วงนี้คืออย่าให้มันต้องถึงขนาดนั้นเลยมันเศร้าอะไรจะขนาดนั้นนะมันบางทีมันอาจจะไปถึงจุดที่เป็นแบบไม่รู้จะไปต่อยังไงได้แล้วนะเนี่ยคุณไม่รู้จะไปต่อไงแล้วเลิกก็เลิกก็เลิกเถอะนะเนี่ยนี่อาจจะเป็น ยุเลยนะยุให้เลิกนะ <laughs> ยุให้เลิกเลยนะคะคือมันถ้ามันไม่ใช่คือไม่ใช่แต่อย่างที่บอกมันมีเงื่อนไขนะไอ้สองใบนี้คือสุดๆแล้วนะของการทนนะ เสียใจมาเยอะแล้วนะเสียใจมาแล้วนะคะแล้วมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าทำแล้วเราจะมีความสุขดีขึ้นอย่างน้อยๆสุขภาพจิตมันก็จะดีขึ้นนะคะเราก็จะแวดล้อมไปด้วยคนที่เขาเข้าใจเราเนี่ย คุณจะแวดล้อมไปด้วยคนที่เขาเข้าใจคุณ นะคะและพร้อมที่จะ support คุณด้วยนะคะเขาเห็นอกเห็นใจคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยอีความเห็นอกเห็นใจมันจะผลักดันคุณให้ไปเจอกับคนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นคืออันนี้เรื่องความรักนะคะใครผิดหวังเสียใจไม่ต้องกุ้มนะคะเลิกได้คือเลิกนะคะก็อยู่ลักษณะนั้นมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆนะต่อให้คุณเป็นคนโสดก็ตามนะคะ คนที่โสดสนิทเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องพ่อแม่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งจะตรงกันข้ามกันพ่อแม่ก็จะแบบจู้จี้จุกจิกนิดนึงว่าไอ้นั่นก็ไม่เอาคนนี้ไม่เอาเลยโอ้ตกลงแล้วชีวิตฉันอะไรประมาณเพราะนั่นคือจริงๆเรื่องของความรักบางทีเราก็ฟังหูไว้หูแหละนะคะเราโอเคเราต้องมองในแง่ของความเป็นพ่อแม่ด้วยนะไม่ใช่แบบดื้อรั้นเถียงกัน ตะบัดหัดแหลกก็ไม่ได้นะคือพ่อแม่ยังไงก็เป็นพ่อแม่มันตัดกันไม่ขาดนะอันนี้มันจะโทนข้ามคนละเรื่องเลยนะครับบางทีพ่อแม่เขามีคนที่ในใจอยู่แล้วก็ได้นะมีคนดีๆอยู่แล้วก็ได้บางทีเราอาจจะแบบดีจริงเปล่าวะบางทีเราความขัดแย้งกันอะ ความขัดแย้งแต่ว่าคือเราก็ต้องฟังเขามาบางทีจริงๆคือคนที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยเขาก็จะมองเห็นอะไรที่มันบางอย่างที่เรามองไม่เห็นอ่ะ ก็จะไม่ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่พ่อแม่เขาจะเลือกคนดีๆไว้ให้เรา นะคะก็อย่างน้อยๆก็ดีในสายตาเขาแหละนะคะแต่ว่าคนนี้ก็ไม่ได้แย่นะต้องบอกก่อนนะคนที่พ่อแม่เลือกให้นี่ไม่แย่นะ ไม่แย่หรอกแต่ว่ามันก็จะมี character ในแบบที่พ่อแม่เขาชอบซึ่งเราอาจจะไม่ชอบคือเขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบมีหลักมีฐานอะไรเงี้ยมีการศึกษาที่ดีเป็นคนเก่งมีความสามารถอะไรเงี้ยซึ่งพ่อแม่เขาก็วางตัวไว้เลยว่าเขาปกป้องเราได้ดูแลเราได้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเขา ใช่เปล่าว่าอะไรเงี้ยเราจะมีความต่อต้านลึกๆในใจนะเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เปิดใจค่ะนะคะให้เปิดใจกันก่อนนะ ไพ่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะโอเคไม่ใช่หรอกแต่ว่าไปคุยกันก่อนนะไปทำความรู้จักกันก่อนนะคะชอบไม่ชอบไปอีกเรื่องนึงแต่อีกฝั่งก็ชอบคุณ นะก็จะเป็นลักษณะนั้นคนโสดที่มีพ่อแม่เป็นอิทธิพลนะพ่อแม่เป็นคนจับคู่ให้นะคะแต่เขาชอบคุณนะเอาง่ายๆไม่งั้นจับคู่ไม่ได้หรอกอีกฝั่งนึงก็ต้องชอบเราบ้างแหละนะคะ ความงุ้งงิ้งของเราอ่ะคุณเป็นคนน่ารักนั่นจริงแล้ว นะคะชาวกรกฎเป็นคนน่ารักนะเป็นจริตจักร้านของความน่ารักอยู่ในตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันนะคะก็ไม่ใช่ว่าคือมัน คือคุณพยายามที่จะ balance แหละคือก็ไม่ได้หักหาน้ำใจอะไรมากนะแต่ว่าก็ยังมีความตัวเองอยู่ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะเรื่องความรักนี่คือถ้าพ่อแม่ช่วยก็คือก็อาจจะได้คู่ครองที่ดีก็ได้นะอย่าเพิ่งไป ตัดทิ้งอ่ะอย่าเพิ่งไปปิดโอกาสก็แล้วกันนะเปิดใจไว้เอาไว้จะดีกว่าสำหรับใครก็ตามที่โสดอยู่อาจมีโอกาสที่แบบอาจจะมีใครที่เข้ามาในชีวิตเรานี่ค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบวุ่นวายจุนจ้านในชีวิตเราเยอะเหมือนกันนะคะเราก็โอเคแล้วเขาอาจจะเข้ามาให้คำแนะนำอาจจะไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้นะมาคอยให้คำแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะบางทีก็แบบ บางทีมันเกินเลยขอบเขตอ่ะนะด้วยความที่เราก็ฟังเขาไงแต่พอความที่เราฟังเขามันก็ให้ความรู้สึกว่าเขาก็ดูแลดูจะมี power กับเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย มีอิทธิพลเหนือความคิดของเราเหนือชีวิตของเราเหนือการตัดสินใจของเราค่อนข้างที่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาดีๆนะชีวิตของคุณเนี่ยคุณควรที่จะเป็นตัดสินใจเองมากกว่านะคะอย่าเพิ่งให้คนอื่นเข้ามาจุนจ้านมากนักเราฟังเขาได้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องฟังทุกเรื่องนะคะบางเรื่องเขาก็อาจจะถูกแต่บางเรื่องเขาอาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักให้ตัดสินใจจากความรู้สึกของตัวเองจะดีกว่านะคะนะก็ฝากเอาไว้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ